สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ คลิปนี้จะพามาแอบ
อายมาแล้วค่ะอายมาแล้ว
ส่องความน่ารักของบอสด้านข้างเวทีกันนะคะ หลังจากที่บอสได้แอบส่องดู FC แฟนคลับเรามาดูหน้าบอสกันค่ะ
คนหลายเนาะคนหลาย
โอ้ยหอดปานนี้ก็ยังบ่
เต็มเต็มสนามเลยนะ
เดี๋ยวนี้ตะกูวิ่งเชียร์ต้นนาอยู่
ปกติแล้วพี่น้องขอนแก่นเขาสิมาเด็กเด้
เนี่ยกูว่าพี่น้ำหนามึงหลายกว่า เอาจังสิซะ
ล่าสุดหัวหน้าตื่นคนหลาย เป็นงานแรกของเรา
ฉันเอาเป็นเป็ด
งานแรกของเราเด้
คนเยอะถ่ายรูปไว้แนนช่วยถ่ายรูปไว้หน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูถ่าย
ป๊าดคนหลาย
เดี๋ยวหนูถ่ายตอนพี่บอยให้เปิดไฟฉาย ให้เปิดไฟฉายไหมวันนี้ เดี๋ยวหนูถ่าย เปิดไฟฉาย คนเยอะมากจริงๆค่ะ
ไปกัน
ด้วยอะไรนะปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าเห็นไหมได้ออกมาแบบว่าอลังการไง
ค่ะ
ตามลำดับเอ็มนักที่หาความ
เป็นสองชั้น แบบนี้ใช่ไหม
มันเป็น slope เหมือนละครเวที
ตัวอย่างน่ะตามลำดับ
คนเป็นแบบ
หนูตื่น
ใช่จนขาสั้นหนาว
หนูตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนตี 1แชทหนูแตกหนูบอกได้ดูไหมได้ดูไหม
นี่คนกรีด
อืม
แบบไอ้ลูกค้าบออก
โอ้ย
ยุคปอกุ้งเผาไม่ไอ้
เราลืมหายายซีบอกเราลืมว่าเป็นอย่าง
งานบ่ออก
หนู
ไอ้บ่เคยเห็นคนหลายขนาดเราบัดนี้คน
ฟังพี่นะ หนูฟังพี่ดีๆ
คนออก
หนูเป็นเป็ด
คนประกาศซื้อคนในห้องปุ๊บ
เข้าใจไหม
ไอ้แบบถอยเลย
อ่า
คือออกไปไอ้จนบ่มีคำบอก
มาแรงแซงทางโค้งจริงๆเลยนะคะชั่วโมงนี้เราต้องยกให้บอส
มันเป็นกำลังใจจากมหาชนนะคะ
เป็นอันดับหนึ่ง เป็นเบอร์ต้นๆของวงการหมอลำเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน FC แฟนคลับให้การต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆค่ะ วิกแตกอีกแล้วค่ะ